ส่วนที่ประเทศญี่ปุ่นเกิดความกังวลขึ้นนะครับเมื่อเกิดเหตุแผ่นดินไหว เจ็ดจุดห้า แมกนิจูด แล้วก็เกิดสึนามิประมาณ เจ็ดสิบ เซนที่พัดเข้าฝั่งนะครับ เกิดแผ่นดินไหวรุนแรง เจ็ดจุดห้า แมกนิจูด ขึ้นทางตอนเหนือของญี่ปุ่นช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะครับมีผู้บาดเจ็บ ยี่สิบ ราย แล้วก็เกิดคลื่นสึนามิประมาณ เจ็ดสิบ เซนติเมตร โดยรัฐบาลญี่ปุ่นยังคงประเมินความเสียหายจากคลื่นสึนามิและแผ่นดินไหวในช่วงค่ำก็เกิดขึ้นเวลาประมาณ ห้าทุ่มสิบห้า นาทีครับ ห่างจากชายฝั่งของจังหวัดอาโอโมริซึ่งเป็นจังหวัดที่อยู่เหนือสุดของเกาะฮอนชูเกาะหลักของญี่ปุ่นประมาณ แปดสิบ เมตร แปดสิบ กิโลเมตรสึนามิวัดได้ เจ็ดสิบ เซนติเมตรที่ท่าเรือคุจิจังหวัดอิวาเตะทางตอนใต้ของจังหวัดอาโอโมรินะครับ นอกจากนั้นครับมีผู้บาดเจ็บที่ได้รับรายงานมาแล้ว ยี่สิบสาม รายรวมถึงมีหนึ่งรายที่อาการสาหัสเหยื่อส่วนใหญ่ก็ถูกวัตถุตกใส่ก็มีผู้บาดเจ็บหลายรายที่โรงแรมฮาจิโนเฮะนะครับ สำนักงานอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นบอกว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้ เจ็ดจุดห้า ก็ลดลงจากที่ประเมินไว้ก่อนหน้านี้อยู่ที่ เจ็ดจุดหก ทางสำนักงานก็ได้ออกประกาศเตือนภัยสึนามิที่อาจสูงถึง สาม เมตรในบางพื้นที่และต่อมาก็ปรับลดระดับการเตือนภัยลงนะครับ ทางหัวหน้าเลขาธิการคณะรัฐมนตรีครับเรียกร้องให้ประชาชนอพยพไปยังที่สูงหรือหาที่หลบภัยจนกว่าจะยกเลิกประกาศเตือนก็บอกว่าบ้านเรือนของประชาชน แปดร้อย หลังไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับส่วนรถไฟหัวกระสุนชินคังเซ็นแล้วก็รถไฟท้องถิ่นบางสายก็ต้องระงับให้บริการในบางพื้นที่ ล่าสุดครับสำนักงานอุตุนิยมวิทยาออกคำเตือนเกี่ยวกับ after shock ที่อาจจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันต่อจากนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ